การแถลงข่าวซึ่ง วันนี้ก็มีการประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคประชาธิปัตย์ ถือว่าเป็นครั้งสุดท้ายนะครับที่จะมีการเรียกประชุมเพื่อที่จะเตรียมความพร้อม ในการกำหนดวันเวลาสถานที่ ในการที่จะมีการ ประชุมใหญ่วิสามัญ ของพรรคประชาธิปัตย์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับซึ่ง ที่ประชุมวันนี้มี นายเฉลิมชัยศรีอ่อนนะครับท่านรักษาการเลขาธิการพรรคได้ทำหน้าที่เป็นประธานในที่ประชุมนะครับซึ่งในวาระ แรกเรื่องแรกที่มีการ รับทราบคือมีการรับทราบจำนวนสมาชิกพรรค จำนวนยอดณปัจจุบันที่มีผู้สมัครใหม่ด้วยรวมจำนวนทั้งสิ้น แปดหมื่นเก้าพัน หกร้อยสี่สิบสอง คน คือมีจำนวนเพิ่มขึ้นนะครับจากกรณีที่ประชาชนก็ได้สมัครเข้าเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ในเรื่องที่สอง ตามข้อบังคับพรรค ก็ จะต้องมีการประชุมของคณะกรรมการบริหารพรรคเพื่อที่จะกำหนดในเรื่องของวันเวลาสถานที่ในการจัดประชุมใหญ่วิสามัญ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งที่ประชุมก็ได้มีมติ กำหนด ให้มีการประชุมใหญ่วิสามัญพรรคประชาธิปัตย์ในวันที่ เก้า เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องแกรนด์บอลรูม โรงแรมมิราเคิลแกรนด์เขตหลักสี่กรุงเทพมหานคร อันนี้ก็เป็นไปตามข้อบังคับพรรคนะครับที่จะต้องให้คณะกรรมการบริหารพรรคชุดรักษาการได้กำหนดวันเวลาสถานที่ ซึ่ง ในการเดียวกันนี้นะครับที่ประชุม ของคณะกรรมการบริหารพรรคก็ได้ มีการลงมติ เพื่อที่จะกำหนดระเบียบวาระที่จะมีการประชุมกันในวันที่เก้านะครับเรื่องสำคัญเนี่ยก็คือกรณีของการกำหนดให้มีการเลือกตั้งคณะกรรมการบริหารพรรค ชุดใหม่นะครับ สองเนี่ย ก็กำหนดให้มีการเลือกตั้งคณะกรรมการสรรหาผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร อันนี้ก็เป็นสองเรื่องที่สำคัญนะครับส่วนในเรื่องที่จะต้องทำตามกฎหมายอยู่แล้วก็คือการรับรองรายงานการประชุมใหญ่สามัญของพรรคประชาธิปัตย์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นไปตามระเบียบวาระและที่ประชุมก็ได้ ทำการ ลงมติเห็นชอบให้มีการ ประชุมกำหนดวันเวลาสถานที่และก็กำหนดในเรื่องของระเบียบวาระในกรณีของการ ประชุมใหญ่ ในส่วนของ คณะกรรมการบริหารพรรคในวันนี้ก็ได้มีมติแต่งตั้งคณะกรรมการ เตรียมการเพื่อจัดการประชุมใหญ่วิสามัญแน่นอนที่สุดนะครับว่าเมื่อมีการ กำหนดการจัดวันประชุมใหญ่แล้วก็จะต้องมีคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งนะครับที่จะมากำหนด ที่ประชุมก็ได้มีการแต่งตั้งนายองค์อาจคล้ามไพบูลย์เป็นประธานคณะกรรมการเตรียมการ จัดการประชุมใหญ่วิสามัญแล้วก็มี ชุดที่สองนะครับที่ต้องแต่งตั้งก็คือคณะกรรมการการเลือกตั้งคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่อันนี้ก็เช่นกันนะครับเมื่อที่ประชุมใหญ่วิสามัญได้กำหนดระเบียบวาระในเรื่องของการเลือกตั้งคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ ก็จะต้องมีการกำหนดให้มีคณะกรรมการการเลือกตั้งในส่วนของพรรคนะครับเพื่อที่จะมาดูเรื่องของการเลือกคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ซึ่งที่ประชุมก็ได้ตั้งนายสามารถราชพลสิทธิ์เป็นประธานส่วนคณะกรรมการก็จะได้ไปกำหนดรายชื่อกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในส่วนของ องค์ประชุม ในการที่จะเลือกคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่เลือกหัวหน้าพรรคคนใหม่องค์ประชุมที่กำหนดไว้นะครับมีจำนวน สามร้อยเจ็ดสิบสี่ ท่านนะครับสามร้อยเจ็ดสิบสี่ ท่านก็จะประกอบไปด้วย กรรมการบริหารพรรค ชุดรักษาการก็คือชุดปัจจุบันนี้นะครับสองเนี่ยก็คือสมาชิกที่เคยเป็นหัวหน้าพรรคหรือเคยเป็นเลขาธิการพรรคอันนี้ก็จะมี หนึ่งท่านนะครับสามเนี่ยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรค ในขณะนี้ ข้อบังคับพรรคก็ได้ระบุไว้นะครับซึ่งจำนวนสสณปัจจุบันที่คณะกรรมการการเลือกตั้งได้มีการรับรองแล้วก็มีจำนวนยี่สิบห้าคนนะครับสมาชิกที่ เป็นอดีตสส มีจำนวนทั้งหมดแปดสิบห้าท่านนะครับอันนี้ก็ให้อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ยังเป็นสมาชิกพรรคอยู่ได้เข้ามามีส่วนร่วมในกระบวนการในการเลือกหัวหน้าพรรค ในส่วนที่ห้าเป็นสมาชิกที่เป็นรัฐมนตรีของพรรค ตอนนี้ก็กำหนดไว้ สองท่านนะครับสมาชิกที่เป็นอดีตรัฐมนตรี อันนี้ก็มีจำนวนอยู่มากพอสมควรคือจำนวนสิบเก้าท่านนะครับ ในส่วนของสมาชิกที่เป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่พรรคส่งลงสมัครมีหนึ่งท่านนะครับ สมาชิก ที่เป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือที่เรียกว่าสอบจสมาชิกสภาท้องถิ่นอันนี้ก็ได้กำหนดไว้เป็นองค์ประชุมหนึ่งท่านเช่นกันนะครับในส่วนของการมีส่วนร่วม ของสมาชิกพรรคที่อยู่ต่างจังหวัดเราก็จะมีกลไกของตัวแทนพรรคประจำจังหวัดประจำเขตเลือกตั้ง เรามีกลไกของสาขาซึ่งทั้งสองส่วนนี้ได้มีการกำหนดไว้ ในส่วนของสาขาพรรคที่กำหนดเป็นองค์ประชุมก็มีทั้งหมด ยี่สิบ คนนะครับ ตัวแทนพรรคประจำจังหวัดประจำเขตเลือกตั้งได้กำหนดไว้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองท่าน แล้วก็จะมีรวมองค์ประชุมอื่นๆอีกยี่สิบ ยี่สิบท่านนะครับรวมแล้ว ทั้งหมดสามร้อยเจ็ดสิบสี่ท่านอันนี้เป็นองค์ประชุมที่จะมีการ เลือก หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ในวันที่เก้ากรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงแรมมิราเคิลแกรนด์นะครับ มีคำถามไหมครับในส่วนประเด็นเรื่องการกำหนดในส่วนของ การเลือกตั้งหัวหน้าพรรคคนใหม่ครับ
มีการกำหนดวิธีการให้ผู้เสนอตัว เลือกหัวหน้าพรรค แสดงวิสัยทัศน์หรือว่า
อันนี้มีการกำหนดไว้ ในทุกครั้งที่ผ่านมานะครับถ้าเกิดมีกรณีของการแข่งขันกันหลายท่าน ก่อนที่จะให้ สมาชิกซึ่งเป็นองค์ประชุมทั้งหมด ที่ผมได้กล่าวมานะครับก็จะได้ต้องก็จะต้องฟังในส่วนของวิสัยทัศน์ในส่วนของแนวนโยบายของผู้ที่จะมาเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อที่จะ สะท้อนแนวนโยบายสะท้อนในเรื่องของ การที่จะกำหนดยุทธศาสตร์ในการนำพาพรรคในวันข้างหน้าอย่างไรให้กับสามร้อยเจ็ดสิบสี่องค์ประชุมได้รับทราบก่อนที่จะมีการ เข้าคูหาว่าจะเลือกใครเป็นหัวหน้าพรรคหลังจากที่เลือกตำแหน่งหัวหน้าพรรคแล้วกระบวนการของพรรคก็จะมีกรณีของการเลือกรองหัวหน้าพรรคเลือกโฆษกพรรคเลือกก็ตามลำดับตามข้อบังคับพรรคอยู่แล้วครับ
ตอนนี้มีผู้เสนอตัว ลงชิงกี่คนแล้ว
ยังไม่ได้มี การ เปิดตัวอย่างเป็นทางการแต่ผมก็เชื่อนะครับในพรรคของ ในเราถือว่าเราเป็นพรรคที่มีระบบประชาธิปไตยมากที่สุดฉะนั้นแล้วกรณีที่มีการพูดคุยกันเป็นกลุ่มๆว่าใครที่จะมีความเหมาะสมที่จะมานั่งเป็นหัวหน้าพรรคผมเชื่อว่ามีการพูดคุยมีการจับกลุ่มคุยกันอยู่แล้วครับเพียงแต่ว่าเรายังไม่ทราบว่าแต่ละคนเนี่ยจะสนับสนุนท่านใดเป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่ครับ
หัวหน้าพรรคคนใหม่นี่จำเป็นต้องเป็นสสไหมครับ
ตามข้อบังคับพรรค ไม่ได้ระบุไว้นะครับ ก็สมาชิกพรรคที่มีความรู้ความสามารถผมก็ยืนยันมาโดยตลอดว่า เรา คิดถึง การนำพาพรรคในวันข้างหน้าฉะนั้นแล้วสมาชิกก็จะต้องเลือกคนที่มีคุณสมบัติมีความรู้ความสามารถมีความซื่อสัตย์สุจริตครับ อาจจะมีการ ตั้งประเด็น หรือว่ามีการถามว่าเมื่อเลือกตั้งคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่วันที่เก้า กรกฎาคมแต่ว่ากระบวนการของรัฐสภา ก็จะมี เริ่มตั้งแต่วันที่สามเท่าที่ผมทราบนะครับ วันที่สามแล้วก็วันที่สี่ถึงวันที่สิบสองก็อาจจะมีกระบวนการในการเลือกตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งถ้าเกิดมีการเลือกตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรตามข้อบังคับพรรคก็ถือว่ามติพรรคก็จะเป็นเวทีของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ยี่สิบห้า ท่านที่จะมากำหนดทิศทางในทางการเมืองในฝ่ายนิติบัญญัติว่าในส่วนของการเลือกตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรจะมีมติไปในทิศทางใด ก็ไม่ได้ติดขัดในเรื่องของกรณีของของการรอการเลือกกรรมการบริหารพรรคนะครับแต่ว่าคณะกรรมการบริหารพรรคกับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ยี่สิบห้า ท่าน จะประชุมร่วมกันในเรื่องที่สำคัญก็คือกรณีการร่วมหรือไม่ร่วมรัฐบาล อันนี้ก็จะต้องเป็นมติร่วมกันระหว่างที่ประชุมร่วมของกรรมการบริหารพรรคและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครับ มีคำถามอื่นไหมครับ
มีการขอตามสสไหม
ยังไม่ได้มีการกำหนดครับผมก็อยากเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับว่า กระบวนการในพรรคที่ผ่านมาช่วงระหว่างที่รอ คณะกรรมการการเลือกตั้ง ได้มีการรับรองสสนะครับซึ่งปรากฏว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งก็ได้มีการรับรองครบทั้งห้าร้อย ห้าร้อยคนนะครับผมก็ต้องขอบพระคุณคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับผมเชื่อว่า กระบวนการที่กกต.ดำเนินการอยู่นั้นก็เป็นกระบวนการที่กฎหมายได้กำหนดไว้ส่วนที่หลังจากที่มีการประกาศผลแล้วมีการพิจารณาเรื่องร้องเรียนในส่วนของพรรค รู้สึกว่าจะมีสามท่านนะครับสามท่านนี้ก็ได้เตรียมการในการชี้แจง แก้ข้อกล่าวหาต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งเรียบร้อยแล้วครับอาจจะมี บางท่านที่ ยื่นเอกสารชี้แจงไปแล้วแล้วก็มีการยื่นเพิ่มเติมอีกไม่กี่วันอันนี้ก็เป็นความคืบหน้านะครับในส่วนของ กรณีที่ จะมีการ สัมมนาหรือไม่เนี่ยเอาเรื่องแรกก่อนนะครับเมื่อกกต.รับรองห้าร้อยคนแล้วเนี่ยทางท่านเลขาธิการพรรคก็ได้กำชับกับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้งยี่สิบห้าท่านว่า เราจะต้องวางยุทธศาสตร์ในการทำงานในสภาผู้แทนราษฎรเพราะว่าเมื่อสภาเปิดขึ้นแล้วเนี่ยแน่นอนที่สุดว่ากฎหมายฉบับไหนที่สำคัญที่จะมาผลักดันต่อจากที่เราเคยผลักดันไปแล้วแล้วยังค้างอยู่ในระเบียบวาระก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับในเรื่องของความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในช่วงระหว่างการเลือกตั้งห่างหายจากสภาผู้แทนราษฎรห่างหายจากกระบวนการในการใช้ระบบนิติบัญญัติฝ่ายนิติบัญญัติมาร่วมแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนเมื่อสภาเปิดก็จะไม่มี การฝึกงานครับทุกคนก็จะต้องลุยทำงานอย่างเต็มที่ครับ
สามคนที่ที่กกตแจ้งแจ้งว่ามีมีข้อร้องเรียน ร้องเรียนเรื่องอะไร
ยังไม่ได้มีการพูดคุยรายละเอียดกับผมนะครับแต่ว่าน่าจะมีการพูดคุยกับประธานกฎหมาย ในส่วนของ ถ้าจำไม่ผิดนะครับจังหวัดพัทลุงหนึ่งจังหวัดนครศรีธรรมราชหนึ่ง จังหวัดสงขลาหนึ่ง ซึ่งก็ซึ่งก็จะแตกต่างกันในส่วนของข้อเท็จจริงผมไม่ทราบรายละเอียดจริงๆครับว่าในส่วนของกรณีการร้องเนี่ยเป็นการร้องเรื่องอะไรบ้าง แต่ว่าตอนนี้ทุกท่านเท่าที่ทราบทุกท่านก็มีการเตรียมคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาและก็เชื่อมั่นนะครับว่า สามารถชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาได้เพราะเป็นการร้องจาก บุคคลที่ แพ้การเลือกตั้งในลำดับที่สองอันนี้เท่าที่ผมทราบนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องปกติในทางการเมืองที่อาจจะหยิบยกประเด็นต่างๆมา ร้องเพื่อที่จะหวังผล ว่าก็เป็นหน้าที่ครับเราไม่ได้ขัดข้องว่าถ้าเกิดมีการร้อง ต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งเพื่อให้มีการตรวจสอบหน้าที่ของผู้ถูกร้องก็ ก็ต้องชี้แจงเพราะว่ากฎหมายกำหนดไว้แบบนั้นนะครับ
อย่างอย่างกรณีของคุณเดชอิศอย่างเงี้ยก็ก็มีชื่อเป็นแคนดิเดตหัวหน้าพรรคเนี่ย คือถ้าถ้าเกิดว่ากกตตัดสินมาเนี่ยมันมันจะมีปัญหาในการลงเลือกตั้งในการเป็นหัวหน้าพรรค
ในในส่วนของหัวหน้าพรรคเนี่ยยังไม่ได้มีการพูดคุยกันจริงๆนะครับ แล้วก็ ผมเชื่อว่าณเวลาที่มีการเลือกหัวหน้าพรรคในวันที่เก้า ซึ่งก็จะเป็น ข้อพิจารณาของสมาชิกว่าจะเลือกบุคคลใดแต่ถ้าเกิดถามว่ากรณีของการ มีเรื่องที่ร้องอยู่ที่กกตสมมุตินะครับอาจจะไม่ต้องสมมุติคุณเดชอิศนะครับเพราะว่าเรื่องกรณีของท่านเดชอิศรองภาคใต้เนี่ยก็ยังไม่ได้มีการพูดคุยกัน ถ้าเกิดท่านจะลงสมัครหัวหน้าพรรคก็เข้าสู่กระบวนการปกติและอีกหลายๆคนที่มีรายชื่อมาทางสื่อทุกคนก็ต้องเข้าตาม ตามสู่ กระบวนการตามปกติเช่นเดียวกับทุกคนแต่ว่าในส่วนของกรณีที่ถ้าเกิดคนที่เป็นสส แล้วถ้าเกิดว่ามีเรื่องร้องอยู่ ในเรื่องของกรณีการเลือกตั้งนะครับ ในส่วนของข้อบังคับพรรคก็ถือว่ายังไม่ยุติก็ทุกคนก็ถือว่าเป็นสมาชิกพรรคก็สามารถที่จะเข้าสู่กระบวนการได้ครับ
การเลือกหัวหน้าพรรคเนี่ยถ้ามีถ้ามีชื่อเดียวเนี่ยจะกระบวนการนี่จะยังไงครับถ้ามีคนเสนอแค่คนเดียว
มีการลงคะแนนปกติครับ ก็มีการลงคะแนนตามตามขั้นตอนปกติเพื่อให้เห็นว่าฉันทามติของสมาชิกพรรค จะต้อง มีคะแนนที่เป็นไปตามข้อบังคับพรรคทุกประการ
คะแนนคะแนนชี้ขาดนี่คือเสียงข้างมากเลย
คะแนนต้องต้องเกินกว่ากึ่งหนึ่งนะครับที่มีการประชุมกันนะครับ พี่ตาจะไม่ค่อยถามช่วงแบบนี้พี่ตาจะแบบโทรศัพท์ไปบอกว่า ถามเรื่องนี้อะไรแบบนี้ ขอบพระคุณมากนะครับ พี่ติดโควิดจากผม อ่ะพี่ติดโควิดจากผม
ไม่ ตาอยากได้ภาพที่ราเมศอะถอด